โอ้ยน่าจะ
เราจะเอาเท่าไหร่
เป็นไงคะพี่สาว
นี่นี่ไก่ของอันไง
อ๋อเนี่ยที่อ่านหั่นน่ะชิ้นใหญ่ที่สุดอ่ะ ใช่ใช่ใช่
ไก่ที่อันหั่นเมื่อวานไง
ของพี่อัน เต็มที่ ของอันเต็มที่ ต้องต้องเอาหนังลงก่อนทุกครั้งใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ พอหนังลงแล้วแล้วก็แล่แล่ข้างๆออกแล่ตรงหนังหนาออก อ่า
ตรงช่วงนี้เหรอคะ
แล้วก็เรียกแล่แฉลบออกแฉลบออกอย่างเงี้ย
นี่เหรอคะ
อ่าเอาตรงนี้เอาตั้งตรงนี้เลย
ตั้งแต่นี้เลย
อ่า แล้วก็แบะออกอย่างเงี้ย ค่ะอ่านั่นแหละอย่างเงี้ยแล้วก็แบะออก แบะออกเพื่อให้มันสุกไวขึ้น
เพื่อ อ๋อ ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อันเดียวอันเดียวแบะให้เยอะๆเพื่อให้ความร้อนความร้อนขึ้นเร็วที่สุด
อ๋อโอเคพอแล้วนะคะ
สองข้างสองข้าง
หนูกลับได้ไหม
อ่า
หนูไม่ถนัด
เราก็เราไม่ถนัดเราก็หมุนอ่าอ่าอ่าโอเคอย่างเงี้ยอ่านะ
อ๋อ
เพื่อความสุกเพื่อความร้อนจะได้สุกเร็ว
อ๋อค่ะ อืม
อัน
นี้ก็น่าจะได้
ลีลาได้ลีลาได้
อ่า
โอ้ ยตักลีลาค่ะตักลีลา
อะไรเชียงรายดัง
อ่าเสร็จแล้วก็แล้วก็กรีดกรีดอย่างเงี้ยกรีดให้ขาด
แล้วก็ตัดไปเลยนะคะอาจารย์
ตัดอ่าแต่ไม่ให้ขาดนะให้ลึกๆให้ลึกๆอ่า
ไม่ให้ขาด
อ่าให้ลึกๆแต่ไม่ให้ขาด อ่าอันนี้ขาดปะอ่าโอเค โอเคค่ะ
อืม
อ่า โอเค อ่า อ่าพออย่าให้ขาด
อืมกำลังเดือดเลยอาจารย์
อ่าเดี๋ยวให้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 มันนี่อีกหน่อยนึงให้หนังมันกรอบนิดนึงค่อยพลิก
อืม
น้ำตาลหนึ่ง